เดี๋ยวเราทำฝั่งของ iPhone บ้างนะครับสำหรับ iPhone ครับก็ทำง่ายเหมือนกันครับ วิธีการยื่นรายงานสถานะเพื่อปลดบล็อกบัญชี 180 วันนะครับ ไปที่ ระบบไฟล์ครับ แล้วก็เลื่อนมาด้านล่างเลยครับ ไปที่ความช่วยเหลือและสนับสนุนนะครับ แล้วก็ไปที่คำว่าความช่วยเหลือครับ แล้วก็ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ไปที่ศูนย์ความช่วยเหลือครับ นะครับ มีการแจ้งเตือนว่าต้องการความช่วยเหลือในการเข้าสู่ระบบหรือไม่นะครับ เรียนรู้ทำอย่างไรนะครับ เราสามารถกดขอรับความช่วยเหลือครับนะครับ หรืออันนี้ก็คือเข้ามาด้านนี้แต่ว่าถ้ามันไม่มีข้อความนี้ขึ้นมาเดี๋ยวทำใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ไปที่ความช่วยเหลือนะครับ ไปที่ ศูนย์ความช่วยเหลือครับ นะครับ เมื่อสักครู่มีข้อความนี้อยู่ใช่ไหมครับ แต่ผมยกตัวอย่างสมมติข้อความนี้ไม่ได้เด้งนะครับ ให้ไปที่ขีด3ขีดครับ ไปที่การจัดการบัญชีของคุณครับ ไปที่การกู้คืนบัญชีของคุณนะครับ ก็จะมีข้อความเยอะมากเลยครับ ก็หรือว่าให้ความช่วยเหลือผู้อื่นนะครับ ในการรับการหรือว่ารายงานสถานะนะครับ ให้ไปที่คำว่าบัญชีถูกปิดใช้งานนะครับ โอเค ไปที่เห็นไหมครับ เหมือนกันเลย ก็สามารถกดเข้าสู่ระบบได้เหมือนกัน แล้วก็แจ้งรายงานก็คือค้นหาบัญชีของคุณเพื่อรีเซ็ตรหัสผ่านหรือว่าล็อกอิน หลังจากนั้นนะครับ ก็สามารถยื่นรายงานสถานะ เพื่อปลดบล็อกบัญชีระงับบัญชีได้นะครับ แต่นี่เป็นการทำแบบเบื้องต้นที่สามารถหาได้ทั่วไป จริง ๆ เรามีแถมก็คือข้อความในการช่วยปลดบล็อก สามารถยื่นรายงานสถานะได้จริงใต้โพสต์นี้นะครับ ใครที่ชอบอย่าลืมกดแชร์นะครับ กดไลค์แล้วก็กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ด้วยนะครับ ประมาณนี้ครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ